มาปรึกษากันก่อนให้ตรวจเลือดไว้ก่อนเพราะว่าหลายๆคนเขาก็บอกเขาแค่แข็งแรงดีแต่พอตรวจเข้ามาปรากฏโอ้เม็ดเลือดมันต่ำก็จะมีปัญหาต่อเรื่องของการหายของแผล ตอนทำมักจะเลือดหยุดแล้วหลังจากทำเนี่ยในช่วง 2-3 สัปดาห์เนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงวิกฤตนะ ถ้าบางคนเผลอไปใช้แรงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเลือดเราหยุดช้าเนี่ยแล้วมันไม่มีสายเดนอยู่เนี่ยมันก็เกิดอักเสบได้เนาะนมเน่าได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มีเคสคนไข้ที่จริงๆคือมีปัญหาสุขภาพหลายอย่าง
ค่ะ
เสริมยังไงให้ปลอดภัย ออกมาทรงสวย ออกมาไม่มีปัญหานะคะ
สวัสดีค่ะชื่อมิวค่ะเป็นนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ เคสเสริมหน้าอกเป็น Motiva ergonomix นะคะ 335 cc นะคะ ทรงฟูนะคะ ก่อนทำเนี่ยคุณมิวศึกษาหาข้อมูลยังไงบ้างคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำเนี่ยเพราะว่าอะไรยังไง
คือว่ามีรุ่นพี่นะคะเขาเคยทำที่คลินิกนี้มาก่อนนะคะแล้วก็ทรงเขาเหมือนเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะแต่ว่าเขาทำมาหลายปีแล้วนะคะแล้วเราก็ลองสัมผัสดู <laughs> ปรากฏว่ามันนิ่มมากๆค่ะแล้วก็เป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะแล้ว หนูก็เลยถามเขาว่า ได้ไปทำหน้าอกที่ไหน ก็เลยรู้ว่าเป็นที่ดรีมคลินิกอะค่ะแล้วก็
อืม อ๋อ
ลองไปหาข้อมูล หลังจากนั้นคือ ได้ หาข้อมูลในเว็บนะคะ เขาบอกว่าคุณหมอทรงยศนี่เขามีแบบเทคนิคทาง เสริมหน้าอกในเฉพาะทางเขาพูดอย่างนี้ค่ะก็เลยมั่นใจค่ะ <laughs> ก็เลยมาที่คลินิกนี้อะค่ะ
อ๋อเหมือนว่าแนะนำมา
อ๋อ
ใช่แนะนำมา
<laughs> คนที่คนไข้จริงเขาแนะนำมาใช่ไหมครับ
ใช่เขาคนเขาเคยทำที่นี่มาก่อนนะคะ
ก็คือจุดเด่นก็คือเรื่องของความเป็นธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องการแบบธรรมชา
ใช่ใช่
มีรูป after
ติไม่ได้แบบใหญ่จนเกินไป
แล้วก็ตอนที่มาพบคุณหมอเนี่ย เห็นบอกว่าพอตรวจสุขภาพแล้วเจอปัญหาสุขภาพหลายอย่าง คุณหมอแนะนำยังไงบ้างคะ ให้เสริมได้ปลอดภัย
มีโรคเรื่องหัวใจที่เคยเต้นผิดจังหวะอะไรเงี้ย
ใช่เป็น
ก็ต้องไปตรวจอะไรให้ละเอียดเรียบร้อยก่อนให้หมอหัวใจเขาเช็คก่อนว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรวจให้ละเอียดว่ามันจะมีผลต่อการดมยาสลบหรือเปล่าเทคนิคการผ่าตัดคงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหัวใจ แต่ว่าเป็นการดมยาสลบนี่แหละที่เกี่ยวกับหัวใจถ้าเคยมี การเต้นผิดจังหวะของหัวใจหรือว่ามี เรื่องหัวใจขาดเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีผลต่อการดมยาสลบได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องไปรักษาหรือต้องไปทำที่โรงพยาบาลต้องมีห้อง ICU อะไรที่ คอยดูแลหลังผ่าตัดเงี้ยนะครับ
แล้วก็บอกว่าเรื่องของซีด อันนี้เราต้องยังไงคะ เลือดจาง ต้องกินยา เป็นยาอะไรยังไงคะคุณหมอ
คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้เนาะถ้าเรามาปรึกษากันก่อนผ่าตัดก็จะหมอก็จะให้ตรวจเลือดไปก่อนเพราะว่าหลายๆคนเขาก็บอกเขาแค่แข็งแรงดีแต่พอตรวจเข้ามาปรากฏโอ้เม็ดเลือดมันต่ำอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีปัญหาต่อเรื่องของการหายของแผลก็ต้องรักษาก่อนหรือบางครั้งถ้าซีดมากๆเนี่ยมันก็ดมยาสลบไม่ได้เลยแหละเพราะว่าพอเม็ดเลือดน้อยมันก็จะทำให้ออกซิเจนนี่ไปถึงร่างกายไม่ได้อย่างเงี้ยนะก็ต้องรักษาก่อนนะครับ
ของคุณมิวทำมาครบกี่เดือนแล้วคะ
2 เดือนแล้วค่ะ
ดูแบบไม่เป็นบล็อกเลยเป็นธรรมชาติมากเลย ทรงเริ่มเข้าที่สวยเนี่ยตั้งแต่เท่าไหร่หลังทำ
ประมาณเดือนกว่าค่ะประมาณเดือนนิดๆจะเห็น
อันรูปที่ถ่ายนี่คือประมาณหลังทำเท่าไหร่คะ
อันนี้ประมาณ เดือนกว่าเองอะค่ะ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปใน1 เดือนให้ดูหน่อยก็เลย
อ๋อแต่ว่าก็คือไม่ดูไม่เป็นบล็อกไม่นั่นเลยเหมือนหน้าอกจริงๆเลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นเทคนิคทำใต้กล้ามเนื้อนะครับ แต่ Dual Plane เนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าถ้าใครกระดูกที่มันผิดปกตินูนมากหน่อยเป็นอกไก่อย่างเงี้ยมันจะทำให้เป็นบล็อกง่าย Dual Plane เนี่ยทำให้นมเป็นบล็อกถ้าทำเทคนิคที่ไม่ดีไม่มีการจัดเรียงเนื้อไม่ยืดเนื้ออย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นบล็อกแล้วก็บางคนเนี่ยมันจะแบบกล้ามเนื้อจะขยับทำให้นมให้ซิลิโคนขยับไปมามันจะดูไม่ธรรมชาติเนาะมันก็มีข้อดีข้อเสียในการทำ Dual Plane เหมือนกันเนาะเพราะว่าเทคนิคใต้กล้ามเนื้ออาจจะไม่ได้ดีไปกับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นลองไปหา ใน YouTube ของหมอก็ได้จะบอกเรื่องของทำเสริมหน้าอกใต้กล้ามเนื้ออาจจะไม่เหมาะ
คือแต่ละคนคุณหมอก็จะมีเทคนิคหลายเทคนิคใช่ไหม
บางคนก็ต้องทำเหนือกล้ามเนื้อจริงๆนะก็ต้องเลือกซิลิโคนให้ดีเนาะเพราะว่าไม่สามารถใช้ได้ทุกรุ่นนะครับซิลิโคน Motiva จะดีกว่าสำหรับการทำเหนือกล้ามเนื้อ Mentor เนี่ยไม่สามารถทำได้ทุกรุ่นนะครับถ้าเป็นผิวเรียบอย่างเงี้ยทำเหนือกล้ามเนื้อมันไม่ดีมันทำไปแล้วก็อาจจะเกิดพังผืดได้ง่ายกว่าผิวทรายเป็น10เท่าเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาตรวจดูว่าของเราเหมาะกับซิลิโคนไหนนะครับเพราะว่าเราคนไข้เองบอกยากว่าตัวเองนี่กระดูกเป็นอกไก่หรือมันไม่เท่ากันหรือว่ามันมีความ ที่มันผิดปกติไปหรือเปล่ามันอกบุ๋มหรืออะไรซ้ายขวาไม่เท่ากันอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องใช้ซิลิโคนที่หมอเลือกให้มากกว่านะครับ
ก็ของคุณมิวเนี่ยใส่335 cc เดิมมีเนื้ออยู่บ้างไหมคะ
ต้องดูรูปก่อน รูปก่อนทำที่ถ่ายไว้เนี่ย
อ๋อ
เดิมเนี่ยไม่มีนะมีอยู่80
ไม่มีค่ะ
cc วัดมา
ไม่ถึงหรอ
80ก็บวกกัน300เป็น380อะนะก็คิดว่าจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นแบบผอมเนื้อน้อยอยู่เหมือนกันแหละไม่
ประมาณ 400
ก็ทำยากอยู่นะเพราะว่าถ้าผอมเนื้อน้อยแล้วก็ใส่ซิลิโคน ค่อนข้างใหญ่นิดนึง300กว่าเนี่ยมันจะเป็นบล็อกง่ายครับแม้ว่าจะทำใต้กล้ามเนื้อจะยิ่งเป็นบล็อกเลยแหละนะบางคนบอกว่าใต้กล้ามเนื้อจะไม่เป็นบล็อกแต่ว่าทำเหนือกล้ามเนื้อที่เป็นบล็อกแต่จริงๆก็คือถ้าทำใต้กล้ามเนื้อแล้วเนื้อมันไม่ยืดมันก็จะเป็นบล็อกเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้า จะให้แบบธรรมชาติกว่านี้อีกก็อาจจะเป็นเรื่องของการเติมไขมันนะครับทำไฮบริดไปร่วมด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็แบบว่ารู้สึกว่า ถ้าเราไปเพิ่มน้ำหนักอีกสักนิดนึงก็มันก็จะดูธรรมชาติขึ้นนะครับ
ทำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เห็นบอกว่าใส่เดนนานหน่อย เพราะว่าเราเป็นภาวะซีดเนาะ พอซีดเนี่ย ก็จะแบบเหมือนกับเลือดจะหยุดช้า ของคุณมิวใส่เดนกี่วันนะคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะ7 วัน
อาทิตย์หนึ่ง 7 วัน
เดนไม่เจ็บเนาะใส่ตอนใส่ก็แค่รำคาญว่าเราต้องถือไปถือมาแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บอะไร
ใช่ ใช่
คือถ้าเป็นภาวะซีดแล้วไม่ใส่เดนเนี่ย
แต่ว่า
เป็นยังไง มีสิทธิ์เป็นยังไงบ้างคุณหมอ
ซีดแต่ถ้าเราเลือดมันหยุดดีมก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าบางคนเลือดหยุดช้าเข้าไปด้วยเนี่ยก็จะมีปัญหาถ้ามีเลือดหยุดไม่ค่อยดีแล้วไม่ใส่เดนเนี่ยน้ำมันจะคั่งอยู่ข้างในไอ้ที่เขาบอกนมเน่านมเน่าเนี่ย คือส่วนใหญ่เกิดจากตอนนั้นไม่มีเดนอยู่ทั้งนั้นเลยนะมันก็คั่งเลือดมันก็คั่งซึ่งมันจะเกิดทีหลังมันไม่เห็นหรอกตอนทำนะครับตอนทำมักจะเลือดหยุดแล้ว แต่เรามาใช้ชีวิตหลังจากทำเนี่ยในช่วง 2-3 สัปดาห์เนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงวิกฤตนะ ถ้าบางคนเผลอไปใช้แรงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเลือดเราหยุดช้าเนี่ยแล้วมันไม่มีสายเดนอยู่เนี่ยมันก็เกิดอักเสบได้เนาะนมเน่าได้ ไปดูเรื่องถ้าไปดูรีวิวทั้งหลายคือที่นมเน่านมเน่าแผลแยกน้ำออกมาจากแผลเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนั้นไม่มีเดนเกือบทั้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใส่เดนเนี่ยมันปลอดภัยกว่าแน่นอนนะครับ
บอกว่าเสริมหน้าอก 10 ล้อทับเนี่ย เสริมที่นี่ 70 ล้อทับหรือเปล่า
เออไม่รู้สึก <laughs> รู้สึกก็ตอนที่รู้สึกเจ็บก็ตอนฟื้นขึ้นมาหรือเปล่า
อ๋อ มากกว่านะคะ
<laughs> วันแรกๆแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อเหมือนไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นเนาะ
ใช่ ไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นมีคนชมว่าแผล ถือว่าเป็นแผลเล็กมากอะค่ะแผลเล็กมากสำหรับที่อื่นๆนะคะที่เขาเคยเห็นอะไรเงี้ยเพื่อนนะคะเขาสังเกต
คือมีเพื่อนเสริมหน้าอกแล้วก็มาเทียบกันดูว่าเป็นยังไง
ใช่
แผลก็จะอยู่ตรงข้างล่างพอดีนะแผลอยู่ตรงขอบพอดีอันนี้เน้นว่าที่เนี่ยจะทำให้
บ้างคะ ค่ะ
แผลอยู่ตรงขอบพอดีก็เกิดจากการวัดให้มันพอดีเนี่ยนะครับแล้วก็แผลเล็กเนี่ยเพราะว่าเป็นสองกล้องอะครับเป็นแบบ
ค่ะ
มีการใช้กล้องส่องเนี่ยแผลมันจะเล็กกว่าปกติแล้วก็แผลมันก็จะดีด้วยแผลไม่นูนมากเพราะว่ามันความบาดเจ็บความช้ำของเนื้อตรงนั้นมันจะน้อยด้วยนะครับก็จะทำให้หายไวแล้วก็เจ็บน้อยอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังท มีความเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวหรืออะไรยังไงไหม
เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ <laughs> ก็ไปหาซื้อเสื้อผ้าที่ คับใหญ่กว่าเดิมอีกค่ะจากที่ปกติใส่ไม่ได้ ก็ต้องหาเสื้อผ้าที่ใส่ได้พอดีตัว
โดยรวมเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมีความพึงพอใจไหม
พึงพอใจมากๆค่ะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะมันดูไม่เป็นบล็อกแล้วก็ดูทรงแบบสวยเลยค่ะแล้วแต่งตัวก็ดูแบบเป็นธรรมชาติแล้วเราชอบแบบนี้มากกว่า
เหมือนเป็นหน้าอกเราจริงๆเลย
ใช่ค่ะแล้วคนอื่นดูก็
อืม
สวยอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
สำคัญคือต้องปลอดภัยด้วยนะคะยิ่งปัญหาสุขภาพเนี่ยเราก็ควรจะมาเหมือนให้คุณหมอตรวจก่อนเพราะว่าถ้าทำแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเรามีปัญหาสุขภาพทำไปบางทีอาจจะเกิดผลเสีย
ใช่
ซึ่งมันคาดไม่ถึงเลย
ก็ต้องเลือกแพทย์ที่มีความรู้ว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางเนี่ยก็ถ้าเป็นศัลยแพทย์เนี่ยจะโดนฝึกมาในเรื่องของการตรวจร่างกายตรวจเลือดให้ละเอียดก่อนผ่าตัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะปลอดภัยหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเลือกก็เลือกแบบศัลยแพทย์ตกแต่งที่เรียนมาเฉพาะทางแล้วก็ต้องดูว่าเขาตรวจเลือดด้วยเขามีการดมยาสลบหรือเปล่าเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ตรวจเลือดไม่ดมยาสลบแบบใช้วิสัญญีอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ปลอดภัยงั้นเราก็ต้องหาข้อมูลนิดนึงถ้ายิ่งเรามีโรคประจำตัวเราก็ยิ่งต้อง ใช้แพทย์ที่เป็นเฉพาะทางเชี่ยวชาญมากจริงๆนะครับถึงจะปลอดภัยนะครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณมิวแล้วก็คุณหมอมากๆเลยนะคะก็ได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็ได้เรื่องเคล็ดลับในเรื่องของการเลือกหมอเลือกทรงด้วยนะคะ ใครสนใจแนะนำว่าขอนัดปรึกษาล่วงหน้าเลยแต่เนิ่นๆเวลาเนี่ยแพลนไว้ว่าจะเสริมอีกเดือนหรือ2เดือนเนี่ยมาตรวจสุขภาพหรือว่ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะ
บางครั้งก็ต้องเตรียมซิลิโคนเพราะว่าร่างกายเราบางคนไม่ได้ใช้ซิลิโคนไซส์เท่ากันหรือว่าไซส์ที่ปกติคนสัก 30% เหมือนกันที่ใช้ซิลิโคนไซส์พิเศษต้องสั่งต้องนำเข้าให้แบบโดยเฉพาะเลยต้องสั่งผลิตเลยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องมาก่อนจะทำให้ได้ของที่ดีกว่าที่มันพอดีตัวกับเรามากกว่าแล้วก็ตรวจเลือดก่อนรู้ก่อนว่าเรามีปัญหาร่างกายอะไรเนี่ยก็จะทำให้ปลอดภัยกว่านะครับ
ในวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinic นะครับ ดรีมคลินิกยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากดรีมคลินิกนะครับ ขอบคุณครับ